สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ วันนี้เนี่ยจะพาทุกคนนะคะมาเรียนภาษาเยอรมันโดยการฝึกเขียนจดหมายค่ะ ใครกำลังตั้งหน้าตั้งตาฝึกเขียนจดหมายอยู่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกเทคนิคแล้วก็จะมาบอกด้วยนะคะว่าทำยังไงกันบ้างเนาะวันนี้เราก็จะมีเทคนิคเพียบเลยนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวแจ็คจะแปลให้เอ่อเกือบทุกตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้าง หรือว่าคำศัพท์ตัวไหนที่ทุกคนยังไม่ได้บ้างนะคะ โอเคเดี๋ยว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 เรามาดูกันอ่าวันนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับขอข้อมูลกับสำนักงานท่องเที่ยวในจังหวัดจังหวัดหนึ่งนะคะเออเขาจะให้เราเนี่ยเขียนไปขอถามนู่นถามนี่นะคะว่าเออสมมติว่าโรงแรมราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยนะคะจะคำแรกนะคะหรือว่าประโยคแรก ทุกๆประโยคนะคะจะมีเครื่องหมายจบนะคะ เห็นไหมเครื่องหมายมันจะมีจบนะคะ ถ้าเป็นโจทย์แบบนี้ใช่ไหมมันก็จะเอ่อเป็นโจทย์ให้เราสำเร็จรูปมาตรงนี้แล้วก็จะมีจุดอยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้คือโจทย์ของจดหมายนะคะ จากนั้นค่ะ ตัวนี้มันมีจุดใช่ไหมเราก็หยุดตรงนี้ก่อนเวลาเราอ่านนะคะ เราต้องหาจุดหาเครื่องหมายตลอดเลยนะคะโซเราจบตรงนี้ใช่ไหมจากนั้นค่ะเรามาดูตัวแปล ถ้าทุกคนรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเอ่อถ้าอ่านไม่รู้เรื่องแกมมานะคะ หรือว่าใครที่แบบไม่ไม่เคยเรียนแกมมาเลยตัวนี้นะคะ ให้แปลตามตัวเลยว่ามันแปลว่าอะไรกันบ้าง ไม่ต้องไปนึกว่าเออมันผันยังไงนะคะ <laughs> อะไรยังไงนะคะ แล้วพอเราแปลทุกตัวว่ามันหมายความว่ายังไง แล้วก็พยายามเข้าใจว่าโจทย์เขาต้องการอะไรจากเรานะคะ อันดับแรกคำแรกค่ะคำว่า Sie ตัวนี้นะคะ Sie ตัวนี้เขียนตัวใหญ่ หนึ่ง ขึ้นต้นประโยค สอง ความหมายก็คือ คุณ คุณเนี่ยคือใคร ตัวตัวคนเขียนก็คือเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น Sie ตัวใหญ่ในจดหมายอยู่ข้างบนสุดเลยอยู่ตรงโจทย์นะคะ เขาหมายถึงเราคุณนะคะ คุณ möchten ต้องการนะคะ ตัวนี้แปลว่า ต้องการ nach แปลว่าไป Berlin อะไรที่มี nach อยู่ข้างหน้า มันคือที่บ้าน nach Hause นะคะ มันคือจังหวัดหรือประเทศ เพราะฉะนั้นอันนี้คือชื่อนะคะ ชื่อประเทศหรือชื่อจังหวัดนะคะ คือชื่อเมืองที่ไหนสักแห่ง แสดงว่าเราต้องไปที่ไหนสักแห่ง ไปยังไง ขับไปนะคะ ลองแปลดูซิ ตัวเองจะเข้าใจไหม ไม่ต้องไปนึกเรื่องแกมมานะคะ คือแปลตามตัวเลย คุณต้องการ แล้วให้อ่านคำกริยาที่มี เอน เนาะ เอาอย่างนี้ คุณต้องการไป ชื่อเมืองนะคะ ขับอ่าเราก็ได้แล้วเห็นไหม คุณต้องการขับไปเบอร์ลิน ชื่อเมืองนี้คือเมืองเบอร์ลินนะคะ ชื่อเมืองอ่ะ เขียนไว้ตรงนี้ก็ได้อ่ะเมือง เบอร์ลินนะคะ so จากนั้นค่ะบรรทัดต่อไปเราก็หาจุดค่ะหาหาหานะคะอ่าจุดอยู่ตรงเนี้ยแสดงว่าต้องอ่านหมดเลย ภาษาเยอรมันจะอ่านครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยไม่เข้าใจนะคะ เพราะว่า grammar มันยาว โอเค เพราะฉะนั้นต้องอ่านให้ถึงจุดนะคะ แปลเลยค่ะ schreiben แปลว่าเขียนนะคะ เขียนตัวนี้อะไรที่เป็นคำกริยาการเขียนคือการขยับมือใช่ไหมคะ การขับรถอย่างเงี้ยเป็นการขยับมืออะไรที่อยู่ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ จะมีคำว่าสิหรือกรุณา กรุณาเขียนนั่นเอง เขียนสิ กรุณาเขียนสินะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นเอ่อหรือว่าคำว่า schreiben ตัวนี้นะคะ อยู่ตำแหน่งที่หนึ่งแปลว่าเขียนนะคะ กรุณาเขียนนะคะ คุณเนาะตัวใหญ่นะคะ คุณ I ไม่ต้องไปนึกตัวผันนะคะ เห็นคำว่า I ปุ๊บแปลว่าหนึ่งเหมือนเลขหนึ่งเลย แต่เลขหนึ่งมันจะมีตัว s ข้างหลัง อันเดียวกัน อันเนี้ยแปลว่าหนึ่งอันหนึ่งชิ้นหนึ่งคนนะคะ Brief ตัวนี้แปลว่าจดหมายนะคะ an ตัวนี้แปลว่าถึงนะคะ die แปลว่านี้ หรือนั้น tourist เราเห็นคำว่า tourist เราก็พอจะนึกได้ อ๋อ มันเหมือนภาษาอังกฤษนะคะ tourist ก็คือเอ่อผู้ท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเนาะ information information ก็คือเอ่อตรงที่เราไปถามข้อมูลนั่นเอง อันเนี้ยถ้าเราแบบรู้ภาษาอังกฤษมานิดหน่อยนะคะ แต่ไม่ไม่ต้องซีเรียสนะสำหรับใครที่แบบไม่รู้ภาษาอังกฤษ อันเนี้ยเราก็เก็บคำศัพท์ไป อันนี้คือเอ่อสำนักงาน ให้คำปรึกษาเอ่อนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยนะคะ เป็นสำนักงานละกันนะคะ จากนั้น in ในเบอร์ลินเหมือนเดิม ชื่อเมืองนะคะ ชื่อเมืองหลวงในเยอรมันนั่นเองนะคะ so เขียนสิ คุณกรุณาเขียนจดหมาย ฉบับหนึ่งถึง an ถึง an มันมีหลายแบบเนาะแต่ตัวนี้ถ้าจดหมาย an Brief an ปุ๊บ แสดงว่าเขียนถึงสำนักงานท่องเที่ยวที่เบอร์ลิน เขียนอะไรล่ะคะ วัน วันตัวนี้ความหมายก็คือเราเนี่ยตัวเราเนี่ยจะไปตอนไหนนะคะ แล้วก็ hotel Preisen hotel เป็นภาษาสากลเนาะเอ่อแปลว่าโรงแรม Preisen แปลว่าราคานะคะ ราคาของโรงแรมนั่นเองคำมันมาติดกันสองคำนะคะเอ่อ sehen แปลว่าเห็น Würdigkeiten แปลว่าของมีค่านะคะสองคำนี้ติดกันนะคะ ถ้าถ้าทุกคนเนี่ยไปเจอคำไหนก็ช่างที่มันยาวๆแบบเนี้ย มันมีกี่คำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ่อมีประมาณ เจ็ดถึงแปด ตัวอักษรตัวหนังสือ ทุกคนระวังดีๆนะคะ มันคืออะไร เอาสักประมาณ ไม่ประมาณสิบตัว ถ้าเยอะๆแบบเนี้ย เห็นมองเห็นละ มันเยอะๆแบบเนี้ย แสดงว่ามันมีสองคำมาต่อกันนะคะ เห็นไหม Hotel โรงแรม Preisen ราคา Sehen บวกกับ Würdigkeit Sehen แปลว่าเห็น Würdigkeit แปลว่าของมีค่า มีค่านั่นเองเนาะ so ความมีค่าอย่างเงี้ยนะคะ เพราะมันมีค่าอยู่ข้างหลัง จากนั้นค่ะ เขาให้เราเขียนอะไรบ้าง จะไปตอนไหน ราคาโรงแรมแพงหรือเปล่า Sehenswürdigkeit มีของมีอะไรให้เราดูไหมนะคะ มีเยอะไหมนะคะ เราจะมาเริ่มเขียนจดหมายกันเลยนะคะ จดหมายตัวนี้ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูโจทย์ก่อน ทุกคนเข้าใจแล้วเนาะโจทย์เขาบอกอะไรนะคะ เขียนหาสำนักงาน เขียนหาคุณครูที่ให้เราให้เกียรติเขา เขียนหาคนไม่รู้จักนะคะ เราจะเริ่มต้นอันเนี้ยคือเราไม่รู้จักชื่อ สำนักงานท่องเที่ยวเราไม่รู้จักใครเลยนะคะ เราจะขึ้นต้นด้วย เอ่อ sehr เราไม่รู้จักชื่อด้วยนะ ไม่มีชื่อนะคะ ตัวเล็กไปไหมเดี๋ยวนะ sehr geehrte นะคะ ชื่อตัวหนังสืออาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะทุกคน <laughs> Damen นะคะ und Herren มันแปลว่าอะไร แล้วอย่าลืมนะคะ ใช้ปากกาสีเดียวกันนะ อันนี้ทำให้ดู คือต้องมีคอมมาตลอดเลยนะคะ สองคนขึ้นไป Damen แปลว่าคุณผู้หญิง und แปลว่าและ Herren แปลว่าคุณผู้ชาย สองสิ่งสองคนขึ้นไป ตรงนี้เป็น die เพราะฉะนั้นจะเติมแค่ a เท่านั้นนะคะ sehr แปลว่ามาก geehrte ให้เกียรติมาก เออคุณผู้หญิงและก็คุณผู้ชาย เพราะว่าอะไรจดหมายไม่มีชื่อให้เรา เราเขียนไปหา tourist เอ่อ information ตรงนี้ Touristen Information นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้จักชื่อเราจะใช้การเดา ก็คือ Damen und Herren นะคะ จากนั้นค่ะวัน เราต้องการไปเอ่อเบอร์ลินเนี่ยเดือนไหนนะคะ ฉันเนาะถ้าเราอยากจะบอกเขาบอก Sie เราก็ต้องบอก ich ใช่ไหมคะ ฉัน ฉันจะไปเบอร์ลินเอ่อเดือนเดือนอะไรดีสิงหานะคะ ฉันก็คือ ich นะคะ ต้องการในภาษาเยอรมันคือ möchte นะคะ möchte เธอตัวนี้จะต้องมีแค่ a เท่านั้น เพราะว่า ich คู่กับ a นะคะ ich möchte ไปตอนไหนเดือนสิงหา เดือนสิงหา Im August นะคะ ต้องจำเดือนให้ได้นะ ทุกคนจะได้ท่องเดือนด้วยนะคะ Im August ไปเอ่อเอ่อไปที่ไหนนะคะ วันเดือนวันเดือนเวลาจะอยู่หน้าสถานที่ตลอด เอาวันเดือนเวลามาก่อนสถานที่ สถานที่ก็คือเบอร์ลินนะคะ เราก็เติมเบอร์ลินไป เบอร์ลิน ไปทำอะไร ไปเยี่ยมเบอร์ลินนะคะ ในภาษาเยอรมันคือเยี่ยมนะคะ ภาษาไทยเนี่ยอาจจะดูแปลกๆนิดนึง แต่ภาษาเยอรมันเขาใช้ตัวนี้นะคะ Ich möchte ฉันต้องการ im August Berlin besuchen นะคะ besuchen แปลว่าไปเยี่ยมนะคะ แล้วก็ตบด้วย <laughs> จบด้วย ตบท้ายด้วยจุดตลอดเลยนะคะ ห้ามลืมอย่างเด็ดขาดนะทุกคน ฉันต้องการเดือนสิงหาเบอร์ลิน besuchen ไปเยี่ยมเบอร์ลินนะคะ เราได้แล้วนะจุดที่หนึ่งอ่าขีดไว้นะคะ จุดที่หนึ่งจากนั้นค่ะอยากจะถามราคา ราคา price นะคะ ราคาเอ่อโรงแรมนะคะ เวลาเราจะเขียนถามอะไรสักอย่าง เราต้องบอกเขาก่อนว่าเราต้องการอะไรใช่ไหม เราต้องบอกเขาก่อน หรือมันจะมีประโยคแนวทางหนึ่งประโยคนะคะ นั่นก็คือประโยคนี้ท่องเลยนะคะ ต้องจะถามอะไรใครก็ช่างให้ท่องประโยคนี้ เอาง่ายๆ จะถามราคาถามสีถามนู่นถามนี่ ให้ขึ้นประโยคนี้เป็นประโยคมาตรฐานนี่ประโยคอะไร standard มาตรฐานเนาะ standard ก็คือต้องเขียนกับทุกจดหมายเมื่อเราจะถามอะไรใครสักคนนะคะ นั่นก็คือเราเติมจุดละ เราก็ต้องเขียนตัวใหญ่ใช่ไหมคะ ขึ้นต้นประโยคหลังจุดใหญ่ตลอดเลยนะคะ Ich möchte ฉันต้องการถาม ฉันต้องการรู้ gern ฉัน gern เนี่ยเป็นสุภาพนิดนึงนะคะ ก็คือเอ่ออยากจะขออะไรใครสักคน Ich möchte gern นะคะ Ich möchte gern wissen นะคะ wissen คือรู้ มันแปลว่าอะไร แล้วเติมจุดสองจุดนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะเริ่มถามละนะคะ โอเค Ich ฉันต้องการ gern คือชอบความสุภาพนะคะ wissen คือรู้ ฉันต้องการรู้แบบสุภาพนะคะ โอเค จากนั้นค่ะเริ่มจากนั้นค่ะเราก็จะมาเริ่มถามแล้วนะคะ ก็คือจะถามเรื่องราคาโรงแรมนะคะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองเห็นไหมนะ ตัวโรงแรมนะคะเอ่อราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เอ่อเราจะถามกันยังไงอ่ามันจะมีเอ่อประโยคที่แบบประมาณว่าเอ่อดูดีนิดนึงนะคะ <laughs> นั่นก็คือถามว่ามันแพงหรือเปล่าราคาเท่าไหร่นะคะ เราจะใช้ wie teuer นะคะ เนาะจากนั้นค่ะ โรงแรมที่เบอร์ลินเนี่ยมันไม่ได้มีที่เดียว มันมีหลายที่ก็ต้องใช้ sind นะคะ sind นะคะ จากนั้นโรงแรมนะคะ ถ้าอะไรที่สองอันขึ้นไปเราจะใช้ die หมดเลย die นะคะ แล้วก็ภาษาสากล Hotel เป็นภาษาสากลนะคะ เราก็จะใช้มี s ติดตูดมาด้วยอ่าติดหลังมาด้วยนะคะ Die Hotels นะคะ Hotel ที่ไหนเอ่ย in Berlin นะคะ บอกเข้าไปด้วยว่าที่ไหน Berlin นะคะ ใส่เครื่องหมายคำถาม เนาะเห็นไหมถามราคาก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ จากนั้นเราจะมาถาม Sehenswürdigkeiten ก็คือมีอะไรให้ดูเยอะไหมนะคะ มีในภาษาเยอรมันคืออะไรเอ่ย มี ไม่เอา haben นะคะ เวลาเราจะถามอะไรใครสักคนเนี่ย เราจะถามว่ามีก๋วยเตี๋ยวไหม มีนู่นมีนี่ไหม ถามคือ gibt es นะคะ แปลว่ามี gibt นะคะ es เนาะ gibt es ถาม Sehenswürdigkeiten ก็จะใช้ viele อืม sehen นะคะ Würdig Keiten นะคะ Würdigkeiten in Berlin เนาะเห็นไหมได้ละ มีเอ่อที่ที่ให้เราดูสิ่งมหัศจรรย์เนี่ยเยอะไหมที่เบอร์ลินนะคะ gibt es เนาะมีไหมโอเค จากนั้นค่ะ เรามาตบท้ายค่ะ นั่นก็คือ ฉันจะดีใจมากเลยถ้าคุณตอบฉันนะคะ ฉันดีใจในภาษาเยอรมันคือ ich นะคะ freue freue แปลว่าดีใจนะ freue แล้ว ich เนี่ยต้องเติม mich ข้างหลังด้วย อันนี้ขอแนะนำให้ท่องเลยนะคะ auf Ihre Antwort อ่ะมันแปลว่าอะไรกันบ้างนะคะ So ich ฉัน freue มากับ mich เพราะว่า ich กับ mich มันคู่กันนะคะ freue mich เนาะฉันดีใจมันสะท้อนมาหาฉัน auf เกี่ยวกับ Ihre ของคุณนะคะ ตัวนี้ถ้าเขียนตัวใหญ่เนี่ยของคุณ แปลว่าของคุณนะคะ อะไรของคุณ Antwort ก็คือคำตอบของคุณ ฉันจะดีใจกับคำตอบของคุณนั่นเอง ขอบขอบคุณค่ะ Ich bedanke Mich หรือว่าทุกคนจะเขียน vielen Dank ก็ได้นะคะ จากนั้นค่ะ จุดต่อไปที่เราจะต้องเขียนจดหมายก็คือ เราเขียนหาคน ถ้าข้าง <laughs> เราเขียนหาคนอยู่แล้ว ถ้าข้างบนนะคะ เป็น sehr geehrte ตรงนี้นะคะ ข้างบนเป็น sehr geehrte ข้างล่างจำไปเลยค่ะ mit เขียนได้อันเดียวนะ คือตัวนี้ freundlichen Grüßen นะคะ ข้างหน้ามี an ข้างหลังก็ต้องมี an ด้วย ถ้าอะไรตามท้ายด้วย mit นะคะ ส่วนมากมันมันจะมี an ตามหลังนะคะ จากนั้นลงชื่อค่ะ เอาชื่อจริงก่อนนามสกุลนะคะโสคานกวันนะคะชัยดารา ไม่มีจุดไม่มีคอมมานะคะ ที่เยอรมันเนาะไม่มีจุดไม่มีคอมมาห้ามใส่จุดใส่คอมมาสองตัวนี้นะคะ ข้างบนต้องใส่เพราะว่ามันเป็นประโยค มันมีคำกริยา มีประธาน มีเอ่อ reflexive มีเอ่อ preposition นะคะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าประโยคนะคะ ที่มีเครื่องหมายแบบเนี้ย แต่ตรงนี้มันไม่ใช่ประโยคห้ามใส่จุดนะคะ ห้ามมีเนาะโอเค เสร็จแล้วในระดับ อาร์ ไอ เนี่ยจดหมายต้องเขียนให้ได้ สามสิบ คำนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เราก็เขียนสักจุดละหนึ่งประโยคหรือสองประโยคอย่างเงี้ยก็ได้แล้วนะคะ ง่ายๆของ ไอ เนาะตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างในการเขียนจดหมายนะคะ คือสังเกตอะไรบ้าง อันสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้นะคะ ก่อนจะส่งจดหมายให้นับค่ะนะคะ เราจะได้ไม่ลืมว่าเราไม่ได้เขียนอะไรบ้างนะคะจุดที่หนึ่งคือ sehr geehrte Damen und Herren ตรงนี้ทุกคนจะต้องรู้ว่าเขียนทางการหรือไม่ทางการนะคะ ตัวที่สองตรงนี้ค่ะ เริ่มจากตรงนี้เลย ตรงนี้จะต้องคำแรกของตัวนี้ถ้าไม่ใช่ชื่อคน หรืออะไรที่บังคับเขียนตัวใหญ่ ก็ต้องเขียนตัวเล็ก เพราะว่ามันอยู่หลังคอมมาตรงนี้นะคะ จากนั้นข้อสองตรงนี้นะคะมันจะเกี่ยวพันกับสามจุดนี้ นั่นก็คือเนื้อหาของสามจุดนี้จะอยู่ข้อสองหมดเลย เริ่มเริ่มจากตรงนี้เนาะ ตรงนี้จนถึงตรงนี้นะคะ มันจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ นี่คือจุดของสามจุดข้างบนต้องอยู่ตรงนี้ ก็คือเนื้อหานั่นเองนะคะ ตัวต่อไปค่ะ จุดที่สามนะคะ ก็คือเอ่อหวังความหวังว่าเขาจะตอบเรานะคะคือฉันเอ่อฉันจะดีใจมากเลยถ้าคุณตอบ อันที่สี่คือขอบคุณเข้าไปนะคะ อันที่ห้าคือบอกลา อันที่หกคือลงชื่อ นั่นก็คือก่อนที่เราจะส่งจดหมายนับก่อนค่ะ ว่าเราเขียนครบหรือหรือเปล่านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกจุดหกจุดนะคะ หกจุดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเอ่อ กลัวลืมนะคะ ก็ให้นับนะคะอย่างน้อย ห้าถึงหก จุดนะคะ จุดที่สำคัญ หนึ่ง สอง แล้วก็ ห้า หก นะคะสำคัญที่สุดเลยต้องเติมต้องใส่ให้มันถูกนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ ห้า หก ส่วน สาม กับ สี่ เนี่ย ถ้าเกิดแอบลืมอันนึง ถ้าไม่ขอบคุณก็น่าจะไม่แย่มากนะคะ แต่ว่า หนึ่ง กับ หนึ่ง สอง แล้วก็ ห้า หก เนี่ย แย่นะ <laughs> ถ้าเราลืมใส่นะ แต่ว่านับเลยค่ะ หก จุดนั่นเองเนาะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ก็หวังว่าเอ่อจะช่วยหลายๆคนที่กำลังตั้งใจเรียนภาษาเยอรมันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ค่ะ Tschüss.